มาทานข้าวกันจ้ามาทานข้าว มาทานข้าวกันดีกว่าสวัสดีค่ะพี่อ่ะโหน่งศรีมาแล้วค่ะมาวันนี้มากินข้าวกันดีกว่า มา ต้องบอกเลยปกติพี่โหน่งเนี่ย กินข้าวก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะประมาณ2 ทัพพีครึ่งนะแล้วแต่อารมณ์ วันไหนอยากกินน้อยก็กินนะตอนช่วงนี้คือ
กินอะไรเหรอ
กินข้าวลูก
เท่ากับอะไร
เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า ข้าวในมือนี้ ข้าวในมือนี้เยอะเยอะ เยอะปกติตอนที่ช่วงที่พี่โด่งกินไอตัวอะไรนะโอ้โหโคโค่ต้องบอกเลยว่ากินข้าวน้อยมาก กินข้าวน้อยมากอาจจะมีหลาย มื้อนี้อาจจะมีหลาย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 นะหลายคนชอบกินนะ ปูดอง ปูดองนั่นเองปูดอง ต้องบอกเลยว่า เมื่อมี <laughs> แล้วก็ต้องกินนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดถูกใจเพจให้พี่อ่ะโหน่งศรีด้วยนะ อ่ะ ต้องบอก อยู่เรื่อยเลยทำไมต้องบอกด้วยนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องบอก วันนี้พี่โหน่งก็จะกินนี่มีข้าวไข่พะโล้นะมีไข่พะโล้ วันนี้กับข้าวเยอะอ่ะมีปลานะคะมีปลาสลิด เค็มนะคะก็มีทอดมันด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าเมื่อเช้านี้กินทอดมันอร่อย อร่อย ต้องบอกเลยนะคะว่าระหว่างที่เรากินข้าวกันอยู่เนี้ย รายได้ของเราก็ยังไหลไหลไหลเข้า ข้อเงินของคุณ ไหลเข้าข้อเงินของพี่โหน่งด้วย นะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ช่วงไหนก็แล้วแต่ก็มีเงินไหลเข้าระบบคุณอยู่ตลอดเวลา เราก็จะรีบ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 กินนะ
กินข้าวกับปูเหรอ
ทอดมันค่ะลูก ทุก พี่หนุ่มต้องบอกว่าทุกธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะธุรกิจไหนก็แล้วแต่ ทุกธุรกิจเนี่ย ทำให้พวกเราทุกคนนะที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยมีรายได้เข้ามาในกระเป๋าอยู่ตลอดเวลาแต่พี่โหน่งชอบที่นี่ที่ระบบ droprich ไม่ใช่ <laughs> ชอบที่บริษัท droprich นะเพราะว่า ถ้าเกิดคุณรู้วิธีการอะไรต่างๆเนี่ย คุณก็จะมีรายได้เข้ามาแบบง่ายๆเทคนิคง่ายๆในการหารายได้ เดี๋ยวเราก็จะคุยไปกินไป แบ่งสรรจัดเวลา กินก็แบบรวดเร็วมาก อ่ะ ที่นี่นะคะที่นี่คือระบบ droprich นะคุณเข้ามาเนี่ยคุณไม่ต้องใช้เงินสักบาทหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณอยากมีท่อเงินไหล ที่ให้เงินเข้ามาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น เข้ามาเป็นวินาทีเนี่ยคุณก็ต้องลงทุน แต่การลงทุนเนี่ยอย่างที่พี่หนุ่มเคยบอก ไม่จำเป็นต้องใช้ทุนตัวเองก็ได้ ไม่จำเป็น เราหาทุนจากคนอื่นก็ได้ มาลงทุนให้กับเรา อันนี้เขาเรียกว่าปูแบน ปูแบนกินไหมกินเป็นไหม ถ้าคุณรู้เทคนิคนะว่าจะทำยังไง ว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะเอาทุนของคนอื่น มานั่งทำให้กับตัวเอง มีหลายคนบอกโอ๊ยเข้ามาไม่มีทุน ไม่มีเงินเลยสักบาทหนึ่ง ทำยังไงอะ ทำยังไงคุณก็แค่โปรโมท คุณก็แค่โปรโมทคุณก็แค่ขาย คุณขายสินค้าที่มันเป็นแพ็กเกจ BO ได้ คุณก็จะได้ลิงก์ คุณก็จะได้ลิงก์เพื่อเอาไปแนะนำ โอ้โหปูจืดมาก ปูจืด เอาลิงก์เนี่ยแหละไปแนะนำชวนคนนะคะชวนคนเข้ามา ชวนคนที่เขาสนใจอยากจะมีรายได้เหมือนเราเนี่ย เข้ามา ทำเหมือนคุณเลยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ละทีม ต้องบอกว่าแต่ละทีมเนี่ยมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะคุณสนใจอยากจะมีรายได้กับใครเนี่ย คุณก็เข้าไปศึกษาไปดูเขาก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยนะจ๊ะว่า หลายๆคนเนี่ย เข้ามาแล้วแบบว่า โอ้ยฉันไม่ชอบคนนี้คนนั้นคนโน้น สมัครแล้วนะก็ทำไป สมัครแล้วก็ทำไปเพราะว่าการที่คุณสมัครเนี่ย หนึ่งเขาเรียกว่า หนึ่งหมายเลขบัตรประชาชน กับหนึ่งหมายเลขเบอร์โทรศัพท์เนี่ย มันสามารถลงได้แค่ครั้งเดียว มันสามารถลงได้แค่ครั้งเดียวนะ ทั้งบัตรประชาชนทั้งเบอร์โทรศัพท์ ถ้าลงแล้วไม่สามารถลงซ้ำได้อีกคุณต้องเปลี่ยนใหม่ นะ อยากจะทำคนนี้จังเลย แต่ฉันสมัครไปแล้ว ฉันทำอะไรยังไงดีล่ะ ก็ต้องหาบัตรประชาชนใหม่หาอีเมลใหม่ ใช้เบอร์โทรศัพท์ใหม่ สมัคร เมื่อทำได้แล้วก็ลงมือ นะลงมือลุยได้เลย นะ แต่พี่หนุ่มอยากจะแนะนำนะอยากแนะนำนะว่าคุณสมัครแล้วคุณ อย่าไปเปลี่ยนเลยอย่าไปย้ายเลย นะ อย่าไปเปลี่ยนอย่าไปย้าย เพราะว่ามันยุ่งยากนิดนึง เพราะว่ามันยุ่งยากสักนิดนึง ยุ่งยากตรงไหนมันยุ่งยากตรงเลขบัญชีนี่แหละ เพราะว่าเลขบัญชีของคุณที่จะรับรายได้เนี่ยมันต้องตรงกับ อะไรมันต้องตรงกับหมายเลขบัตรประชาชนที่สมัครมันต้องตรงกันนะถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ยคือคุณไม่สามารถถอนเงินได้ เพราะฉะนั้น ยุ่งยากนิดหน่อย ใครอยากจะมีรายได้นะที่ไหลเข้าแบบทุกวันทุกวันนะ เป็นวินาที ก็ต้องลองเข้ามาศึกษาที่ระบบนี้ดู ระบบ droprich ดูว่าเขาทำอะไรยังไง แต่ละคนถึงมีรายได้ แต่ละคนที่เข้ามาวิทำไมถึงมีรายได้อะแต่เราไม่มี เราต้องไปดูเทคนิคนะคะ ดูเทคนิควิธีการทำของเขาว่าเขาทำอะไรยังไง นะ ว่าเขาทำอะไรยังไงทำไมเขาถึง มีรายได้เข้ามา แต่ละคนเนี่ยจะมีเทคนิคไม่เหมือนกัน คุณก็เข้าไปศึกษาจากคนที่คุณสนใจก็ได้ อย่างเช่นค่ะ อย่างเช่นน้องกีตาร์ อย่างน้องกีตาร์เนี่ยมักจะเน้นเรื่องการ ไลฟ์สดนะคะ ต้องบอกเลยว่าน้องกีตาร์คนนี้เป็นน้องที่ไม่ได้ยิง ad เลย แต่เขาใช้วิธีการไลฟ์สด แต่ถ้าเกิดเราเพิ่งเริ่มเข้ามาทำใหม่เนี่ย พี่โหน่งบอกเลยนะว่าคุณอย่าเพิ่งหวัง เพราะว่าเราไม่มีฐานข้อมูลนะคะ เราไม่มีฐานลูกค้าตั้งแต่แรก อย่างน้องกีตาร์เนี่ยน้องก็เคยทำมาก่อนไง เขาก็จะมีฐานลูกค้าเก่าของเขาอยู่แล้ว ฐานลูกค้าเก่าของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เพิ่งเริ่มใหม่ ก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งเหนื่อย ทำไป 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 เดี๋ยวก็มีคนที่แบบเอ้ย เห็นความตั้งใจของคุณ แล้วเขาก็จะมาสนับสนุนคุณเอง นะ ก่อนทานข้าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มื้อเช้าหรือมื้อเย็น อย่าลืมทานโอ้โหโคโค่นะ มันจะคุมหิวได้นาน นะ พี่โหน่งนี่แนะนำเลยตัวนี้ แนะนำเลยตัวนี้โอ้โหโคโค่หรือคุณจะเล่นตัวอื่นก็ได้ก็แล้วแต่ ผลิตภัณฑ์ใน droprich เนี่ยคุณไปจับเอาเลยว่าคุณจะเอาตัวไหนวะแพ็กเกจไหนนะที่มันเป็นแพ็กเกจ BO คนสนใจคนสั่งอ่ะแล้วมันทำให้ตัวเองอ่ะ ขึ้นเป็น BO ได้ ก็เอา ดูว่าตัวไหนคุณชอบแล้วคุณสามารถถ่ายทอดความรู้สึกได้ดี ไม่จำเป็นเป็นแค่สินค้าแค่ตัวเดียว อาจจะสัก 2-3 ตัวก็ได้ที่คุณจับนะคุณจับมาก็เอ้ยมันดีมันใช่โอเค อย่างที่พี่หนุ่มจับอยู่ตอนนี้นะ จับโอ้โหโคโค่ จับตัวเซรั่มชาสครีนนะคะ อีกตัวหนึ่งต้องบอกเลยว่า เซรั่มเพียวมิโกะนะ เซรั่มเพียวมิโกะ อันนี้แล้วแต่นะว่าคุณชอบหรือไม่ชอบแต่พี่หนุ่มทดลองใช้แล้วมันโอเคมันโอเค อย่างตัวโอ้โหโคโค่พี่หนุ่มทดลองให้ดูแล้วว่าเอ้ย5 วันเนี่ยพุงยุบแล้วมันทำให้มีซิกแพคด้านข้างเกิดร่องเลยไหมแค่5 วันนะคะจากสินค้าชุดทดลอง โอเคแล้วอีกอย่างของพี่หนุ่มเนี่ยมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะถ่ายกันประมาณแค่ 2-3 ครั้งนะอาทิตย์หนึ่งอะ 2-3 ครั้ง ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีแต่พอกินโอ้โหโคโค่จบเลย ได้ทั้งหุ่นได้ทั้งระบบขับถ่ายได้ทั้งเรื่องผิวผมด้วย โอ้โหโคโค่ให้ทั้งเรื่องหุ่นให้ทั้งเรื่องสุขภาพ พี่หนุ่มก็เลยจับตัวนี้ ตัวเดียวตอบโจทย์หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ต้องมานั่งกินอะไรเยอะแยะหลายตัว แล้วอย่างตัวเซรั่มชาสกรีนเนี่ยพี่หนุ่มก็ จากที่เคยใช้ขวดแรกนะที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ย ใช้แล้วโอเคมันดีขึ้นไงหน้ามันดีขึ้นไอ้รอยด่างดำทั้งหลายเนี่ยที่เกิดจากสิวเนี่ยคือมันจางลง พี่หนุ่มก็เลยเอามาใช้อย่างต่อเนื่องเลยอย่างรอบเนี้ยพี่หนุ่มสั่ง2 แถม 1ชาสกรีน2 ขวดแถมด้วย คอลลาเจนผิวขาว ให้แม่ขวดหนึ่งพี่หนุ่มขวดหนึ่งอุ้ยแม่เอาไปใช้นี่บอกเลยว่าอุ้ยหน้ากระจ่างขึ้นอะ หน้ากระจ่างขึ้นแล้วตรงเนี้ยขาวขาวแบบขาวใสแบบเนียนมาก ถามแม่แม่สรุปแม่ทาครีมทาเซรั่มทั้งหน้าหรือว่าแม่เจาะจงทาแค่เฉพาะช่วงแก้ม เพราะว่ามันเห็นตรงนี้เลยแบบอุ้ยมันใสขึ้นมันขาวขึ้น เน้นอะแบบว่าแม่เน้นตรงแก้มหรือเปล่าเนี่ยตอนทาเซรั่ม บอกว่าโอ้โหเห็นแม่แล้วแบบหน้าเขาดีขึ้นนะ แม่เขาบ่นไงเขาไม่มีอะไรใช้ก็เลยซื้อให้เขาใช้ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้พูดถึงไม่ได้ ไม่พูดไม่ได้ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆใครที่รูหลวม ช่องคลอดหลวม พูดง่ายๆเลยว่าช่องคลอดหลวม ถ้าช่องคลอดหลวมเนี่ย ก็ต้องทาเพียวมิโกะ ทาแล้วฟิตฟิตเปรี้ยคุณเธอเอ๋ยลูกคุณเธอ ช่องคลอดคุณเธอนี่ฟิตมากๆ พี่หนุ่มอธิบายให้ฟัง เรื่องเพียวมิโกะ เพียวมิโกะ คุณแค่ทาตรงช่องคลอดของคุณ ทั้งภายในและก็ภายนอก ทาภายนอกเนี่ยมันจะช่วยลดอาการคันน้องสาวของคุณได้ คุณทาภายในมันจะช่วยอาการไอ้ตกขาวของคุณเนี่ยที่มันอยู่ข้างในเนี่ย มันลดน้อยลงแล้วก็หายไป แล้วเชื่อไหม ช่องคลอดของคุณ ช่องคลอดของคุณใครที่หลวมๆอ่ะพี่โหน่งบอกเลยนะตอนที่พี่โหน่งใช้ครั้งแรกอ่ะ ตอนที่เอานิ้วแหย่เข้าไปในช่องคลอด ตรงช่องคลอดมันจะคล้ายๆมันจะเป็นกวงกวง กวงกวงเป็นกวงกวงแบบโล่งๆเลยอ่ะโล่งมากกวงแบบโล่งมากเป็นรู กลวงเลย ตอนช่วงแรกนะ พอทาได้ไปสักพักหนึ่ง พี่หน่งแนะนำว่า ให้ทาต่อเนื่องนะ14 วันถึงว่ามัน7 วันมันจะเห็นผลก็จริงนะแต่พี่หน่งบอกว่าทาไปเลยทาต่อเนื่องไปเลยยาวๆยาวๆทาต่อเนื่องยาวๆเมื่อคุณทาต่อเนื่องแบบยาวๆนะ เวลาคุณเอานิ้วสอดเข้าไปทาใหม่รอบสุดท้ายน่ะ คุณจะรู้เลยว่าเอ้ย เนื้อมันฟูอ่ะมันฟูขึ้นมันบีบมันรัด มันบีบมันรัดจากที่มันเป็นแบบว่า เป็นช่องๆอย่างนี้นะเป็นช่องๆอย่างนี้ เอาให้ดูอย่างนี้มันเป็นช่องๆแบบนี้นะ มันเป็นช่องแบบเนี้ย คุณเอานิ้วสอดเข้าไปนะเป็นแบบเหมือนเป็นรูกวงแต่พอทาเซรั่มเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเรียกเนื้อมันทำให้เนื้อมันฟูขึ้นมันฟูขึ้นพอมันฟูขึ้นเนี่ย มันจะบีบ มันจะบีบมันทำให้ช่องคลอดเนี่ยมันดูกระชับขึ้น มันกระชับขึ้นแล้วมันแน่นขึ้น มันทำให้เนื้อมันฟูขึ้น บอกโหสุดยอดมาก สุดยอดมากจริงๆพี่หนุ่มบอก ต้องบอกเลยพี่หนุ่มทาเข้าไปเลยบอกโอ้โหตายแล้วโอ้โห ช่องคลอดฉันช่องคลอดฉันฟิตอะไรได้ขนาดนี้ปลื้มจังเลย ปลื้มมาก แล้วสิ่งสำคัญนะใครที่มีเรื่องปัญหากลิ่นนะโอ้ยกลิ่นเหม็นอะ พี่โหน่งเนี่ยเป็นคนที่ไม่มั่นใจนะ เมื่อก่อนน่ะจะไม่มั่นใจ ผัวสะกิดก็ไม่สนเพราะว่าไม่อยาก ไม่มั่นใจแล้ว อีกอย่างคือมันมีกลิ่นด้วยแล้วโดยเฉพาะระหว่างวันเนี่ย ที่มาทำงานเนี่ย ต้องบอกเลยพี่โหน่งก็ไม่ค่อยอยากจะลุกสักเท่าไหร่เพราะว่าบางครั้งเวลาลุกคือ กลิ่นมันออก กลิ่นจากน้องสาวมันออก แล้วก็ไม่ค่อยอยากนั่งใกล้ใครด้วย แต่ตอนนี้คือมั่นใจได้ <laughs> มั่นใจได้เลยน้องสาวฉันไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นนะระหว่างวันเนี่ยนั่งทำงานก็นั่งทำแบบโอ้ยอยากลุกก็ลุกอยากนั่งก็นั่งเพลิดเพลิน เพลิดเพลิน เพลิดเพลินมาก พี่โหน่งเนี่ยเน้น3ตัวนี้เลย แต่สำหรับคุณอ่ะพี่โหน่งไม่รู้นะเพราะว่าพี่โหน่งทดลองใช้แล้ว3ตัวนี้โอเคโอเคสำหรับพี่โหน่ง แต่สำหรับคนอื่นพี่โหน่งไม่รู้ว่า โอเคหรือเปล่านะ ต้องบอกเลยเนี่ย ถ้าเกิดคุณจับสินค้าของคุณได้เนี่ย แล้วคุณทดลองใช้แล้วคุณรู้สึกประทับใจแล้วคุณก็ออกมาเล่าให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆคน ที่มีปัญหาเหมือนคุณ ให้เขาลองดู ลองเอาไปใช้ดู อาจจะสั่งผ่าน ID ของเราก็ได้หรือให้เขาสมัครก็ได้ แต่ว่าการที่ให้เขาสมัครเนี่ยเราต้องมีลิงก์ของตัวเองก่อนนะ ถ้าเกิดเราไม่มีลิงก์ เราก็สั่งซื้อในรหัสของเรา สั่งซื้อในรหัสของเรา แต่พี่หน่งบอกเลยเรื่องราคาเนี่ย เคยคุยกันรอบนอก มันมีอยู่แล้วแหละบางคนเราไม่ได้ขายแบบราคาเต็ม ไปคุยกันเองรอบนอกนะ เรื่องราคา เอ้ยพี่น้องกันน่ะ ญาติกันน่ะลดหน่อยสิ <laughs> เคยไหมเคยไหม ลดหน่อยสิอยากคิดแพงนะอยากคิดแพงนะอยากคิดเยอะมากอยากคิดเยอะ ถ้าเกิดจะเอาแค่ให้มีรายได้เข้ามาคุณก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องราคาหรอกไม่ต้องคิดมากมายไม่ต้องบอรี่ เรื่องราคาถ้าเกิดจะเอา ยอดเข้าระบบตัวเองนะ แล้วอีกอย่างสำคัญมากๆสำคัญมากๆอยู่ที่ droprich เนี่ย คุณไม่ต้องรักษายอด คุณไม่ต้องรักษายอดขายคุณจะขายหรือไม่ขายก็แล้วแต่ แล้วไม่จำเป็นต้องรักษาสิทธิการเป็นสมาชิกด้วย ลืมไปเลย ฉันอยากจะซื้อเมื่อไหร่ฉันก็ซื้อ ไม่จำเป็นต้องรักษายอด แล้วก็ไม่จำเป็นต้องรักษาสิทธิการเป็นสมาชิก แต่ถ้าปีไหนก็แล้วแต่ คุณมีรายได้ถึง 1.8 ล้าน ทางบริษัทจะพาคุณ ไปจดทะเบียน <laughs> จดทะเบียนอะไรเอ่ย รู้ไหม เขาจะพาคุณนะคะไป ตั้งบริษัทของคุณถ้าเกิดคุณมีรายได้ 1.8 ล้านขึ้นไปนะ ต้องบอกว่ามีที่นี่ที่เดียว ที่ทำให้คุณอ่ะ เป็นเจ้าของบริษัทได้ ทำให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทได้ แค่ภายในปีนั้นอ่ะคุณมีรายได้ 1.8 ล้านขึ้น คุณได้เป็นเจ้าของบริษัทคุณได้ไปจดทะเบียนแน่นอน คุณคิดไว้เลยว่าคุณอยากให้บริษัทคุณชื่ออะไร บริษัทธนงเส จำกัด แล้วคุณล่ะอยากให้บริษัทของคุณ ชื่ออะไร ชื่ออะไรคิดเอาไว้เลย คิดเอาไว้คิดเอาไว้ สื่อสาร กับตัวเองให้ได้นะ สื่อสารกับจิตใต้สำนึกของคุณนะ ฉันจะต้องเป็นเจ้าของบริษัทให้ได้ อยากรู้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมไปกันต่อที่กลุ่มเลยจ้า นะ เรามีกลุ่มอยู่แล้ว เขาไปศึกษาเรียนรู้ซะ มันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนขึ้นล้วนเป็นความคิดของคุณเอง ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันยาก มันก็ยาก ถ้าคุณคิดว่ามันง่ายมันก็คือง่าย ง่าย ง่าย แล้วมันจะง่ายขึ้นถ้าเกิดคุณลงมือทำ ทันที ทอทอทอทำทันที ไม่ใช่มัวแต่เอาไปพอกนะคะ รู้แล้วรู้แล้วจะไม่ทำ รู้แล้วรู้แล้วจะไม่ทำ ไม่ได้นะจ๊ะ ป้าถ้ารู้แล้วนะสนใจนะอยากจะมาร่วมทำด้วยก็มาหาคนที่ใช่สำหรับคุณ หาคนที่ใช่สำหรับคุณ ไม่จำเป็นต้องเป็นพี่โหน่งก็ได้กับใครก็ได้ที่อยู่ในบริษัท droprich ที่คุณ อยากจะทำกับคนนี้อยากจะร่วมงานกับคนนี้ ฉันทำกับคนนี้ฉันประสบความสำเร็จแน่ฉันทำกับคนนี้ฉันมีรายได้แน่ๆหาคนที่ใช่สำหรับคุณ นะสำหรับวันนี้นะพี่โหน่งศรีก็ต้องไปแล้วก่อนจะไปก็ต้องอวยพรให้กับทุกคนนะคะอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีบุญกุศลสังขารแข็งแรงกันทุกท่านเลยไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรอยู่ก็แล้วแต่พี่โหน่งก็ขอให้ธุรกิจของคุณเนี่ย จงประสบความสำเร็จ จงประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดอยากมีรายได้แบบไหลเข้าเป็นวินาทีก็อย่าลืมนึกถึงนะคะ อย่าลืมนึกถึง droprich นะคะ เข้ามาศึกษาแล้วก็ลองทำดู ว่ามันทำอะไรยังไงเราถึงจะมีรายได้เข้ากันเป็นวินาทีนะสำหรับวันนี้พี่หนุ่มก็ต้องส่งพวกคุณนะคะไปทำภารกิจที่เหลือเฟือนะกินข้าวกันให้อร่อยอร่อยนะ สำหรับวันนี้พี่หนุ่มเสียงก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆท่านค่ะบ๊ายบาย อิ่มหรือยัง